สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีจ้า
เรื่องของศาลาคนเศร้าแน่นอนว่าพอเอ่ยคำคำนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เรามักจะเข้าใจกันว่าศาลาคนเศร้าเนี่ยคือศาลาสำหรับคนที่อกหักถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวเกี่ยวโยงกับเรื่องของคนที่ผิดหวังกับความรักด้วยไหม
ประมาณนั้นนะคุณตั้ม
เหรอโอ้โหน่าสนใจทีเดียวมาเรื่องราวสิบหกปีย้อนกลับไปให้พวกเราได้รับรู้ถึงเรื่องนี้หน่อยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นครับพี่ฝนครับ
ใช่ ค่ะ ก็สวัสดีชาวเดอะช็อคทุกๆท่านก่อนนะคะ วันนี้ อ่า เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดมาจากพี่จันทิมา ย้อนไปเมื่อประมาณ สิบห้าสิบหก ปี อ่า เรื่องราวที่พี่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือ ไม่ได้ให้เอาแบบเยี่ยงอย่างนะคะ ให้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์
อืม
เรื่องราวเรื่องนี้ก็คือมันมีเรื่องเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของหนุ่มสาว ประมาณว่าถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเราก็ยังเข้าใจได้เนาะ แต่อันเนี้ยสมัยนั้นนะย้อนกลับไปเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงรักผู้หญิง
อืม
อ่า แล้วก็ญาติผู้ใหญ่หรือทางฝ่าย อ่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้มีการแบบเปิดเผยนะคะ เด็กสองคนเนี่ยรักกัน เริ่มจากน้องสุ ซึ่งมีลักษณะนิสัยคล้ายๆทอมอะค่ะ คล้ายๆผู้ชายนะคะ
ครับ
ก็เป็นเพื่อนร่ำเรียนอยู่กับน้อง อ่า วันเพ็ญ วันเพ็ญนี้ก็เป็น อ่า ลูกสาวของ อ่า ร้านโรงน้ำแข็ง ส่วนสุเนี่ยก็จะเป็น อ่า ลูกสาวของร้านขายของชำ
อืม
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เติบโตมาด้วยกัน สองบ้านนี่ก็สนิทสนมกัน แล้วก็ประมาณว่าเด็กสองคนเนี่ยคบหาดูใจกัน
ครับ
โดยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย พี่คิดว่าตอนนั้นนะก็คงจะไม่รู้หรอกว่าเป็นการรักแบบไหน แต่ในความสนิทเนี่ยมันทำให้จากกันไม่ได้
อืม
ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนแล้วแต่วันเพ็ญต้องมีสุขไปด้วยตลอด
ครับ
อ่า ทางฝ่ายของวันเพ็ญเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียว เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ย อ่า มีลูกตอนอายุเยอะนะคะคุณ ก็เลยจะห่วงเป็นพิเศษ ดังนั้นเมื่อมีสุไปไหนมาไหนด้วยทุกคนก็มั่นใจว่า อ่า มีเพื่อนสาวไปด้วย
อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ
เด็กสองคนเนี่ยคบหาดูใจกัน แล้วก็เหมือนกับเป็นคู่รักกัน วันหนึ่งเมื่อทั้งสองได้เรียนจบ อ่า ชั้นมัธยมศึกษาที่หก ก็ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ฝ่ายวันเพ็ญก็จะต้องไปร่ำเรียนต่อที่กรุงเทพนะคะ เข้ามหาลัย ฝ่ายสุเนี่ยก็คือไม่อยากให้ไป คุณตั้มเริ่มมีอาการแบบเหมือนหึงหวง ไม่อยากให้ห่าง ไม่อยากให้ไปไหนไกล ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะชวนกันนะหนี
อืม
อาจจะหนีหนีไปอยู่ที่อื่นด้วยกันโดยที่ว่าไม่ให้ทั้งสองเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้พ่อแม่ไม่ให้รู้ แต่คนนี้ก็โดนโดนห้ามโดนห้ามโดยนิด นิดเนี่ยก็เป็นเพื่อนของสุแล้วก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยอ่าการที่วันเพ็ญเนี่ยจะไปเรียนต่อเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันถูกไหมแล้วอ่าที่ยงที่อยู่เนี่ยเรารู้เราก็ไปมาหาสู่กันได้
ถูก
และอีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นการวัดใจกันด้วยว่าระยะทางเนี่ยที่ห่างกันเนี่ย มันมีความอ่ากลมเกลียวกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
วัดใจ
ก็ใช่สุก็เลย ไม่ไม่ทำ ไม่ทำไม่ไม่ไม่ตัดสินใจที่จะพากันหนี ก็เลยปล่อยให้วันเพ็ญไปเรียนต่อ ผ่านไปได้ประมาณสองสามเดือนวันเพ็ญก็ได้เวลาที่จะต้องกลับมาส่งข่าวกลับมาว่าเดี๋ยวจะกลับมาบ้านแล้วนะสุก็รอคอย พอวันเพ็ญกลับมาเนี่ยมันมีข่าวตามกลับมาด้วย ก็ล่ำลือกันเลยว่าการกลับมาครั้งเนี้ยคือต้องมารับมั่น รับมั่นจากลูกชายเจ้าของร้านทอง
อ้าว
ซึ่งให้หมายมั่นกันไว้ก่อนทางพ่อแม่บอกนะคะว่า
อืม ครับ
อ่าเดี๋ยวมั่นกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าวันเพ็ญเนี่ยเรียนจบประสบความสำเร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาตกแต่งกัน ทางฝ่ายของสุเนี่ยพอรู้เนี่ยคุณก็แบบ ไม่พอใจกระวนกระวายอย่างหนัก ก็พอเจอพอเจอวันเพ็ญปุ๊บก็บอกถามเรื่องเนี้ยแต่ก็ถูกบ่ายเบี่ยงวันเพ็ญบอกว่าก็ยังไม่แน่นะว่าจะได้มั่นหรือเปล่าเพราะว่าทางฝ่ายผู้ชายเองอ่ะเขาก็จะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกเหมือนกัน
อืม
ทางนี้ก็เลยคิดหนักว่าถ้ามั่นกันไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยจะทำให้ต้องมานั่งถอนมั่นทีหลังไหมมีปัญหาไหม อ่าสุเองก็เลยดีใจขึ้นมาว่าเอออาจจะไม่มีการมั่นเกิดขึ้น
ครับ
วันเพ็ญก็อยู่บ้านไม่ไม่กี่วันค่ะคุณตั้มก็ต้องกลับไปเรียนต่อ คราวนี้พอเรียนไปเรียนมาไปไปมามาก็มีเลิกงามยามดีทางฝ่ายของวันเพ็ญเนี่ยมีการจัดต้อนรับ พิธีมั่นขึ้นมา คราวนี้คงมั่นแน่นอนแล้ว
อืม
สุก็เลยบอกนิดว่าให้นิดเนี่ยแอบไปนัดวันเพ็ญออกมาทีจะขอคุยด้วยสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการมั่น วันเพ็ญก็บอกกับนิดมาว่าอ่าเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยสะดวกแล้วเนี่ยเดี๋ยววันเพ็ญนะจะแอบออกมาหาให้สุมารอที่เดิมตรงศาลารอรถริมทางนะคะที่เคยคุยกันเคยนัดเจอกัน
ครับ อืม
สุก็มารอ พอมารอ ได้ไม่นานนะคะ นิดก็พาวันเพ็ญมา คราวนี้พอมาถึงเนี่ยสุก็เป็นคนบอกให้นิดเนี่ยไปซื้ออาหารอะไรมาให้กินหน่อยเพราะนานๆทีจะได้เจอกับวันเพ็ญจะนั่งกินอะไรกันตรงเนี้ย ย้อนย้อนความหลัง นิดก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเพื่อที่จะไปซื้ออของกินมาให้ทั้งสองคน แต่หายไปได้สักพักใหญ่ๆคุณตั้มนิดเนี่ยอ่าก็บอกว่ากลับมาถึงเนี่ยก็พบว่าทั้งสองคนนะมีอาการ นอนชักเกร็ง ทั้งฝ่ายของสุเนี่ยนอนกุมท้องร้องโอดครวญ ส่วนฝ่ายของวันเพ็ญเนี่ยมีอาการเหมือนคนใกล้ๆที่จะหมดลมหายใจอะค่ะ
อืม
อาการดิ้นทุรนทุรายแบบรวยรินแล้ว ด้วยความตกใจนิดก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วก็ร้องตะโกนนะคะว่าให้ให้ช่วยทีช่วยทีอ่ามีเหตุเพื่อนนะเป็นไรไม่รู้นอนที่ศาลาตะโกนไปจนคนเขาได้ยินเขาก็วิ่งมาวิ่งมาดูฝ่ายนิดเองก็รีบไปตามทั้งสองบ้านให้มาดู แต่พอทั้งสองฝ่ายเนี่ยพ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องมาค่ะมาตามที่นิดบอก ก็ไม่ทันดูใจแล้วค่ะเด็กทั้งสองคนนี้ก็นอนเสียชีวิตอยู่ตรงศาลาตรงเนี้ย
อืม
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็แบบเสียใจมากคุณตั้ม
ครับ
แต่ร้องตะโกนออกมาว่าทำไมถึงทำแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็ไม่รู้สาเหตุ นิดเองพูดไปก็ร้องไห้ไปแล้วก็เริ่มเล่าเริ่มเล่าเหตุการณ์ทุกๆอย่างให้ทั้งสองบ้านฟัง ทั้งสองบ้านทั้งเสียใจแล้วก็ช็อก กับเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่าไม่คิดว่าทั้งสองคนเนี่ยคบกันแบบแฟนไม่ใช่เพื่อนนะนะคะก็เลยคิดว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงตัดช่องน้อย
แต่ครอบครัว
แล้วก็ทิ้งไป
ครับ
ทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันนำร่างของทั้งสองคนเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลคือแยกกันนะคะวัดวัดนู้นวัดนี้อะไรเงี้ยก็ไม่มีการพูดคุยหรือว่าอ่าอะไรกันอีกเลยเพราะว่าต่างคนก็ต่างช็อกแล้วก็เสียใจมาก จนเรื่องราวของ อ่าการจากไปของทั้งคู่เนี่ยผ่านไปได้ประมาณ สองสาม เดือนค่ะ มันก็มีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับศาลาริมทางตรงนี้ วันนั้นน่ะมันเป็นอ่าความซวยหรือจังหวะ พอดิบพอดีก็ไม่ทราบได้ พี่จุ๋มเป็นคนคั้นมากะทิขายนะคะที่ตลาด แกต้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านศาลาเนี้ยเพื่อที่จะไปส่งกะทิให้กับลูกค้า ประมาณสักตีสองตีสาม แกบอกแกขี่ผ่านมาตรงศาลาตรงเนี้ยแกเห็นเหมือนมีเด็กผู้หญิงสองคน นั่งห้อยขาตรงศาลานะคะเหมือนนั่งลักษณะคุยกัน
อืม
พี่จุ๋มบอกว่าพอผ่านไปก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเอ๊ะทำไมมีคนมานั่งรอรถประจำทางตีสองตีสามเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จอดทักอะค่ะก็รีบ พอขี่ไปได้ได้สักพักนึงเลยศาลามาหน่อยเดียวคุณตั้ม แกก็มองกระจกรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งขวามือนะคะ แกบอกว่าไอ้ท่านั่งท่าเดิมของเด็กสองคนเนี้ยที่นั่งห้อยขาค่ะ คุยกันนะ ท่าเดิมเลยแต่มันลอยตามพี่จุ๋มมาค่ะ
อืม ฮะ เหมือน เหมือน เหมือนนั่งอยู่ท่านั้น แล้วก็ลอย
นั่งอยู่ใช่ค่ะ
เออ
ลอยตามมา พี่จุ๋มก็บอกว่าเฮ้ย นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่ผีแน่นอนแกคิดในใจนะคะแกก็บิดแบบมอเตอร์ไซค์อะแทบคว่ำอ่ะคุณตั้มแกก็บอกแกบิดใหญ่เลยบิดบิดบิดแต่ว่า ภาพที่แกเห็นนะก็คือภาพเด็กผู้หญิงสองคนนั้นนะก็ยังลอยตามมาเรื่อยๆค่ะ พอตามมาตามมาแกก็บิดมอเตอร์ไซค์พอหลุดโค้งจากตรงนั้นมาแกหันไปมองอีกทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรตามมาแกก็ตั้งสติเอากะทิไปส่งให้กับร้านค้าที่เป็นลูกค้าเสร็จ แกคิดในใจเลยว่าแกโดนผีหลอกแน่นอน หนึ่งจะกลับทางเก่าดีหรือจะอ้อมกลับไปที่ร้านซึ่งไกลกว่ากันอีกประมาณห้ากิโล
อืม
แกยอมตัดสินใจที่จะไปทางทางใหม่ที่อ้อมและไกลกว่า แล้วก็ไปล่ำลือที่ในตลาดว่า ตรงเนี้ยแกเจอผีซึ่งเป็นผีเด็กผู้หญิงสองคน
ครับ
อ่าลอยตามแกมา การพูดไปเรื่อยของพี่จุ๋มอะทุกคนเขาก็ไม่เชื่อคิดว่าพี่จุ๋มตาฝาดเพราะว่าตื่นแต่เช้ามืด แล้วก็ไปส่งกะทิอาจจะเห็นอย่างอื่นนะเป็นผีเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านไป ได้ประมาณสองสัปดาห์ ก็มีวินมอเตอร์ไซค์ในตลาดอะ อ่าบอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะ โบกมือ ให้พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย รับไปส่งที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่งพี่วินมอเตอร์ไซค์บอกว่าโรงเรียนที่จะไปเนี่ยมันก็ไกลเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยอมรับเด็กคนนี้ขึ้นมา พอขึ้นมาบนมอเตอร์ไซค์ปั๊บ พี่วินมอเตอร์ไซค์บอกว่าช่วงจังหวะ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกตัวนะ มัน มันหนักมากคุณตั้ม
อืม
หนักเหมือนแบบ บรรทุกคนแบบสี่ห้าคนอะไรประมาณนี้เลยนะคะเหมือนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะพังเลยคุณตั้มมันบิดไม่ไปอ่ะจนกระทั่งบอกบอกน้องคนข้างหลังอ่ะว่าเออน้องน้องเอาอะไรขึ้นมาหรือเปล่าทำไมมอเตอร์ไซค์พี่มันหนักมากเลยเนี่ย
ครับ อืม
บิดแบบไม่อยากจะออกตัวไม่อยากจะไปเลย ไปแบบช้ามาก ก็เลยบอกเดี๋ยวขอขอขอพี่จอดก่อนนะพี่ไม่ไหวจริงๆ พอตบขาตั้งลงได้ปุ๊บลงมา หันไปเนี่ยคุณตั้มแทบช็อก อยากจะทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนีนะแต่ก็ตั้งสติไง หันกลับไปมองคุณตั้มไอ้สิ่งที่บอกว่ามันจะไม่ไหวเนี่ย มันแบบสุดๆแล้วอ่ะไอ้ที่พ่วงมาด้วยอ่ะมันเป็นเด็กผู้หญิงสองคนในศาลา
อืม
แล้วก็ศาลาริมทางอันนั้นนะคะ ติดมากับรถด้วยค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะเหมือนพี่เขาลากศาลา
โอ้โฮ
ล้อรถมาด้วย
ค ครับ
พี่เขาบอกพอตั้งสติได้พี่เขาบอกว่า เฮ้ยไม่ใช่แล้วผีหลอกแน่นอนเขาบอกขนลุกยันหัวเลยตั้งสติได้ก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดออกไปเลยค่ะแล้วก็ไม่หันกลับไปมองเลยว่าไอ้คนที่อยู่ในศาลาน่ะคนหรือผี เพราะไอ้ที่ตามมาด้วยน่ะมันเป็นทั้งศาลาเลยคุณ
ครับ
มันถึงหนักขนาดนั้น
โอ้โฮ
พี่เขาก็ไปล่ำลืออีกว่าไอ้ศาลารอรถหลังวัดตรงเนี้ย อ่ามันมีผีนะเจอผีนู่นนี่นั่นเป็นเด็กผู้หญิงสองคน คราวนี้ พอฟังพี่จุ๋มแล้วก็พี่วินมอเตอร์ไซค์มันก็เหมือนเป็นการล่ำลือว่าเออตรงเนี้ยผีดุ หลังวัดตรงเนี้ยผีดุ คราวนี้ก็มีคนอยากจะลองดีอยากจะลองดีนั่นก็คือพวกปักปลาหาปลานะคะเพราะว่าหลังวัดเนี่ยมันใกล้เคียงกับ เขตอภัยทานก็คงจะมีแบบอยากจะลองดีว่าเออ เดี๋ยวจะลองข้ามถนนนะไปปักปลาดู อาจจะมีการปล่อยข่าวเพื่อไม่ให้มีคนนะเข้าไปปักปลา ก็มีอยู่สองคน ไปวางเบ็ดราวแล้วก็ ไปหาปลากบเขียดแถวนั้นนะคะช่วงจังหวะที่ฝนพรำๆผู้ชายสองคนนี้ก็ไปนั่งพักที่ศาลาที่เขาบอกว่าเจอผีนั่นนะคะ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็กำลังมวนใบจากจะดูดใบจาก อีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ถามว่าเฮ้ย เอ็งหัวเราะอะไรวะ เอ็งหัวเราะอะไรนักหนาเนี่ยนั่งฟังอยู่เนี่ยเอ็งหัวเราะอะไร อีกคนหนึ่งกำลังบนใบจากอยู่กับพูดมาว่า ไม่ได้หัวเราะอะไรเลยกำลังจะดูดใบจาก เอ็งจะมาหลอกอะสิว่าได้ยินเสียงอ่าคนหัวเราะนู่นนี่นั่นเขาไม่กลัวหรอก สักพักเดียวค่ะเพื่อนที่บอกว่าเอ็งหัวเราะอะไรก็แหงนขึ้นไปมองอยู่บนหลังคาของศาลานะคะ เขาบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เห็นก็คือ เห็นมีเด็กผู้หญิงสองคนนะคะ นั่งคุยกันอยู่บนขื่อบนศาลานะคะ
อืม
ซึ่งไม่ได้ใหญ่มากเลยอะแล้วก็ไม่น่าจะมีคนขึ้นไปนั่งข้างบนได้
ครับ
พอเห็นปั๊บ ไอ้เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยผีหลอกแล้วก็วิ่งออกไปโดยที่ไม่ไม่บอกเพื่อนไม่สนใจเลยค่ะไอ้คนที่มวนไปจากอยู่ก็หันขึ้นไปตามที่มอง สายตาก็ไปปะกับ เด็กผู้หญิงสองคนที่มองลงมาพอดีเท่านั้นแหละคุณ คราวนี้ก็ล่ำลือกระฉ่อนเลยว่า ผีหลอกผีมีจริงๆตรงนี้
อืม
เป็นการเปิดประเด็นในการเห็นผีของที่นี่เลยค่ะ
ครับ
เพราะไม่เคยมีประวัติ ว่าแถวเนี้ยมีผีมีนู่นนี่นั่นไม่มี จนกระทั่งหลวงพ่อได้รับรู้ แล้วก็เลยคิดว่า ผีที่ทุกคนเห็นเนี่ย อาจจะเป็น น้องสุกับวันเพ็ญก็ได้ที่มาเสียชีวิตอยู่ตรงศาลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอความกรุณารบกวนให้ไปตามญาติของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
อืม
เป็นคนมาเรียกแล้วก็มาเชิญวิญญาณ ให้มาบอกทีว่าต้องการอะไร ให้ตามกลับไปแล้วก็เราจะได้ทำให้มันถูกต้อง เพื่อบางทีในวิญญาณของน้องทั้งสองเนี่ย ยังไม่ได้รับ สิ่งที่ต้องการ
อือฮึ
ก็เลยมาให้ทุกคนเห็น
ครับ
เมื่อพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายรู้ ความช่วยเหลือของหลวงพ่อนะต้องการความช่วยเหลือ ก็เลยมาที่วัด แล้วก็มาทำตามที่หลวงพ่อท่านบอก ทุกคนก็จุดธูปแล้วก็เรียกเรียกวิญญาณของน้องทั้งสองว่าถ้าต้องการอะไรหรืออยากจะบอกอะไรเนี่ยให้ตามกลับบ้านเถอะอย่ามาอยู่หลอกหลอนอะไรใครตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นที่น่าแปลกคุณตั้มที่ทั้งสองบ้านเนี่ยกลับไปแล้วเนี่ย ฝันเหมือนกันเลยค่ะ ฝันแบบเดียวกันเลยว่าลูกอะทั้งสองฝ่ายทั้งสุแล้วก็วันเพ็ญน่ะมาบอก มาบอกว่าต้องการให้พ่อกับแม่น่ะนำกระดูกอะไปไว้ที่เจดีย์หรือเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่ที่เดียวกัน
อืม
ไม่ให้แยกกันอยู่อย่างเงี้ย คือพอมาถึงวัดเนี่ย ทั้งสองบ้านพูดเหมือนกันเลย และทุกคนก็ลงมติว่าเขาคงอยากจะ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
อ่า ประมาณนั้น คราวนี้เมื่อทำ อ่า พิธีเอากระดูกมาไว้ที่เจดีย์ที่วัดนี้เป็นที่เรียบร้อย เรื่องราวของผีเด็กทั้งสองที่อยู่ตรงศาลาก็ไม่มีมาให้เห็นอีกเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะ ของพี่จันทิมาที่ถ่ายทอดขึ้นมา พี่ฝนอยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราเห็นอยู่ในในปัญหานะคะ ตรงหน้า บางทีมันอาจจะมีทางออกอื่น ซึ่งอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ค่ะคุณตั้ม
อื
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
มๆ ครับ แล้ว เอ่อ น้องทั้ง สอง ทั้ง ทั้งน้องสุ แล้วก็น้องวันเพ็ญ ผมไม่แน่ใจว่าพี่ฝนพอจะทราบข้อมูลไหมครับว่า ณ วันนั้นน่ะที่น้องสุบอกให้เพื่อนเขาที่ชื่อนิดอะไปซื้อของมากินอะไรกันเนี้ยนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยน้องสุกับน้องวันเพ็ญที่อยู่ศาลาเขา เขา เขา เขาทำอะไร เกิดอะไรขึ้นบนศาลาหรือว่า
น่า อ่าน่าจะเป็นการดื่มยาฆ่าแมลงอะค่ะ
เหรอ?
หรือพวกอ่าค่ะสารหนูเพราะว่ากลิ่นคะคลุ้งเลยค่ะ แล้วก็มีอ่าผงอะไรสักอย่างค่ะอยู่แถวๆนั้นนะคะ น่าจะเป็นแบบอะไรนะคุณยาเบอร์หนูอะ
อื
อ่า แล้วก็พวกยาฆ่าแมลงที่ว่าใช้กับสวนนะคะ
ม
ตามสวนอย่างเงี้ย เพราะมันจะมีฤทธิ์ร้ายแรงมากพวกเนี้ย
ครับ
ค่ะ ประมาณนั้น น่าจะช่วยช่วยกันกรอกหรืออาจจะเป็นเพราะสุหลอกให้วันเพ็ญน่ะกินอะไรบางอย่างเข้าไป เพราะมันมีเหมือนกับแบบเป็นถุงอาหารอยู่ด้วยค่ะคุณ
เออ ๆ ผมว่าน่าจะ ถ้าเป็นแบบเคสแรกแบบว่า เออ นัดกัน อ้าว กิน อะไรอย่างเงี้ย ผมว่า อืม โอกาสอาจจะมีแต่น้อย แต่ถ้าเป็นแบบเคสที่ สอง ที่น้องสุอาจจะแบบ เฮ้ย วันเพ็ญ เธอกินนี่สิ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แอบใส่เข้าไปอา
ใช่ค่ะ
อา อาจจะเป็นโอกาสแบบนั้น เพราะว่า
ใช่
ฟังจากเรื่องทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่าน้องสุเองเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่า ในระหว่างที่ เอ่อ น้องวันเพ็ญไปศึกษาต่อเนี่ยนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าจะต้องหมั้นหมายโดยทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาจัด จัดเกี่ยวกับเรื่องของงานหมั้นให้เนี่ย น้องสุเองก็น่าจะเข้าใจว่า โอ๊ย คงเป็นไปได้ยากแหละนะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอก
ใช่ค่ะ
อาจจะมีการแบบ เฮ้ย เดี๋ยวก็ถอนหมั้น เพราะว่าผู้ใหญ่ฝั่งนั้นเนี่ย โดยเฉพาะผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนกับน้องวันเพ็ญเนี่ย เขาจะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกด้วย อะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะแบบ คิด คิดค่อนข้างเยอะนะครับว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้น้องวันเพ็ญกับผู้ชายเนี่ยอยู่ด้วยกัน เขาอาจจะอยากครอบครองหัวใจ แต่ความคิดและตัดสินใจของเด็ก ๆ ณ ตอนนั้นน่ะมันผิดเนาะ นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างพวกเราเองที่เป็นผู้ใหญ่ผมมองว่าถ้าเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยน้องๆน่าจะต้องยุคนี้เนาะพี่ฝนเปิดหน้าคุยเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช
ปรึกษาเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่อย่างน้อยๆเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจผู้ใหญ่มากมายสักทีเดียวแต่ต้องให้เขารับรู้ถึงปัญหาเพราะอย่าลืมว่าผู้ใหญ่เองก็เคยอาบน้ำอุ่นผ่านมาก่อนพอจะทราบว่าประสบการณ์ณตรงเนี้ยควรจะถูกแก้ไขยังไงอย่างน้อยๆเนี่ยบอกให้น้องๆเนี่ยร่ำเรียนกันจนจบก่อนดีไหมถูกไหมฮะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะได้มีกำลังเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจในในในแง่บวกเนาะ นะครับ
ใช่แล้วก็พี่ฝนคิดว่าสมัยนั้นนะคุณตั้มการเปิด
อืม
เอ่อโลกของความรักแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้แบบมากมายนะคุณ
จริง
แล้วก็ใช่แล้วก็แบบเป็นอะไรที่แบบหัวโบราณนะนะและอีกอย่างมีลูกสาวคนเดียวต้องเข้าใจฝ่ายวันเพ็ญมีลูกสาวคนเดียวสิ่งที่ดีที่สุดของพ่อแม่ก็คือ ลูกเราต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดเช่นกัน
ครับ
ดังนั้น สุเองคงคิดเหมือนที่คุณตั้มบอกคิดมาก คือเป็นไปไม่ได้เลยต่อให้พูดว่าหนูอะรักกัน
อืม
ก็อาจจะถูกปฏิเสธเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้
อืม
สอง สุเองอาจจะมีความคิดว่าวันเพ็ญเองอะ อาจจะแบบพอไปพบโลกใหม่ อะไรที่ใหม่ๆการรักผู้ชายอาจจะดูอบอุ่นกว่าความเหินห่างมันทำให้เขาทำใจไม่ได้ แต่มันน่าเสียใจตรงที่ว่า
อืม
พลาด ใจพ่อแม่ชั่วโมงนั้นนะพี่ฝนเข้าใจเลยนะ
ครับ
ฝ่ายวันเพ็ญน่ะ ใจสลายแน่นอนคุณ
อืม
ฝ่ายสุยังมีพี่น้องนะแต่วันเพ็ญนะไม่มีใครมีคนเดียว
ลูกคนเดียว
ใช่
จริงผู้ใหญ่เองท่านก็หมายมั่นเนาะว่าอยากจะให้
ใช่ค่ะ
ลูกสาวคนเดียวของบ้านได้ดิบได้ดีได้ลูกเขยอะไรอย่างเงี้ยที่พอจะแหมเข้ามาคบหากันแล้วเนี่ยก็พากันไปสู่อนาคตที่ดีนะความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ณตอนนั้นนะเนาะเราก็ต้องมองในแง่ของของของผู้ใหญ่เขา
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่ผมก็บอกกับพี่ฝนนั่นแหละฮะว่าเนาะปัญหาพวกนี้อย่างน้อยก็ต้องคุยกันก่อนแหละครับเรื่องในครอบครัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วก็เรื่องของเด็กเนี่ยที่อยู่ในช่วงมัธยมผมมองว่าณช่วงเนี้ย มัธยมไม่ว่าจะตั้งอยู่มหนึ่งมสองมสามไปจนจบมหกเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่โอ้โหผมบอกเลยว่า เป็นช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่รู้สึกผูกพันกับอีกคนหนึ่งอย่างไม่มีเหตุผลเลยนะ
ใช่ค่ะ
รักแบบเพื่อนก็คือเพื่อนสนิทคือผูกพันกันมากเลยนะฮะเพราะนอกจากความผูกพันของเพื่อนมาผสมกับความรักที่มันอาจจะเริ่มขึ้นมาโดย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 เกิดขึ้นมาเองด้วยความแบบเออเจอกันทุกวันอะไรเงี้ยอยากจะดูแลอยากจะรักษาอะไรเงี้ยมันเป็นความรักที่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 ดูบริสุทธิ์ของเด็กๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆหรือว่าเด็กๆฟังอยู่เรื่องราวเรื่องนี้แล้วเกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้แล้วกันนะฮะอย่าเก็บไว้คนเดียวอย่างน้อยเนี่ยปรึกษา เพื่อนก็ได้ใกล้ตัวเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะหรือถ้ายังไงก็สุดแท้แต่เนี่ยไม่ไหวจริงๆเนี่ยบอกกับผู้ใหญ่ไปเลยนะครับอย่ามาตัดสินปัญหาชีวิตด้วยการแบบมากินยาอะไรเงี้ยไม่ดีเลยนะนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ คืออยากจะให้มอง ให้มองไปข้างหลังก่อน
จริง
ถึงพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ครอบครัว แล้วก็มองไปข้างหน้าว่า เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ย อ่า สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย มันอาจจะต้องหายไป ไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ ให้คิดถึงคนข้างหลังอย่างเดียวค่ะว่า อ่า ที่เราโตมาได้เนี่ย ท่านน่ะลำบากนะ พ่อแม่ที่เลี้ยงเรามา หรือปู่ย่าตายายก็ตาม
ครับ
อยาก อยากให้ทุกคนนะคะที่ฟังเรื่องเนี้ย พี่ฝนอยากให้สะท้อนถึงสังคมสมัยนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าครอบครัว
เออ
เป็นห่วง
ใช่
เป็นห่วงจริงๆคุณตั้ม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ ไม่ไม่หลอนมากนะคุณตั้ม
นะครับ
แต่อยากให้เป็นแบบอะไรนิดนึงที่ดึง ดึงสติ สติคนฟัง
ก็ ได้ครับเป็นเรื่องราวที่พอจะเป็นอุทาหรณ์ได้นะครับ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ฟังเพื่อเป็นวิทยาทานสอนแบบน้องๆเด็กๆที่ประสบการณ์อาจจะน้อยแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยด้วยความเคารพนะท้ายสุดเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไปได้เนี่ยผมอายุสัก สี่ สี่สิบห้า ถ้าย้อนไปถึงตอนนั้นผมก็ยังคงคิดนะว่าตอนนั้นเฮ้ยข้านี่คือโตแล้วนะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเว้ยเฮ้ยศูนย์กลางจักรวาลบางทีแล้วความคิดอาจจะไม่ถูกต้อง
ค่ะ <chuckles>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะแต่ก็ก็ต้องยอมรับว่าเด็กตอนนั้นอาจจะมีความคิดแบบโอ้โหเหิมเกริมจริงๆหรือว่า
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ผมใช้ความผิดดิเหิมเกริมไม่ได้อาจจะแบบอยู่ในวัยที่เหมือนกับกำลังเรียนรู้นะครับลองผิดลอ่งถูกประมาณนั้นนะ
ใช ค่ะ
อ้าวได้ครับนั่นคงจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะฮะในส่วนของศาลาคนเศร้านะครับไม่รู้ว่าศาลาที่เกิดเหตุเนี่ยริมทางจังหวัดราชบุรีผ่านมาสิบหกปีเนี่ยมันยังมีโอกาสอยู่ข้างทาง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ถึงปัจจุบันไหม
คุณตั้มระวังนะ ผ่านมาแล้วแวะอยู่
ก็เนี่ยเนี่ยพี่เมื่อกี้พี่ฝนบอกว่าเอ่อพี่ที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วไปรับน้องสองคนมาหันไปดูมันไม่ใช่แค่เด็กดิมันเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบ
<chuckles>
เอาศาลามา
ลากศาลามาด้วยคุณ
โอ้โหนี่เป็น biker แบบ
ใช่
camping เลยนะฮะหันไปเนี่ยอะไรอะไรวะเนี่ยศาลามายังไงวะจริงโอ้น่ากลัวน่ากลัวนะครับอ้าวขอบพระคุณมากนะครับนี่คือเรื่องราวเรื่องแรกในส่วนของผมฮะกับพี่ฝนดำเนินสะดวกขอบพระคุณมากครับพี่ฝนครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตั้ม
ครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
จ้า ได้ค่ะสวัสดีค่ะ